2. วิชาเอกไฟฟ้า ที่จะมุ่งเน้นการเรียนการสอนกับศาสตร์ทางไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และระบบการสื่อสาร ที่จะช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้นำมาจัดการเรียนการสอนในแผนกไฟฟ้าของสถาบันอาชีวศึกษา หรือเป็นช่างไฟฟ้าในภาคโรงงานอุตสาหกรรม และประกอบอาชีพส่วนตัว 3. วิชาเอกหัตถศิลป์ มุ่งเน้นการศึกษาศิลปะและการออกแบบ ศึกษาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากภูมิปัญญากับชุมชน เพื่อการออกแบบต่อยอดสู่นวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยมีการศึกษาการสร้างผลงานประติมากรรมด้วยโปรแกรม3มิติ ศึกษาการพัฒนาตราสินค้าและสร้างแบรนด์จากการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก พัฒนาวัสดุในท้องถิ่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ ศิลปะ และการงานพื้นฐานอาชีพ สามารถทำงานได้ทั้งในภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ต่อยอดธุรกิจจากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี